เฮ็ดเฟรนช์ฟรายหมากหุ่งใส่ขี้หมิ่นพี่น้องเคยเฮ็ดอยู่บ่จ้าสีงามแล้วก็แซ่บพร้อม อยู่แต่ป่าแต่ภูแถวเฮาก็บ่มีหมากฝรั่งฝรั่งเนาะจ้าเด็กน้อยพัดยามื้อนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องเคยเฮ็ดอยู่บ่จ้าหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี้เด็กน้อยก็อยากเล่นว่าวเนาะจ้าพี่น้องก็เลยซื้อมาให้เพิ่นตอนเป็นยังน้อยก็ม่วนคักม่วนแน่คือกันเด้จ้าพี่น้องเล่นว่าวจังซี่แล้วเมนูที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือเมนูจากหมากหุ่งเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็คืออยากกินกะแตอาทิตย์ก่อนเนาะจ้าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าเห็นมาเนาะจ้าอยากเฮ็ดลองเบิ่งบาดไปเด็ดหมากหุ่งมาผัดไปเด็ดหมากหุ่งเหิมเนาะจ้าพี่น้องก็เลยไปหาใหม่เอามาแล้วเฮาก็สิปอกกาบออกซะก่อนเนาะจ้าแล้วก็ขูดในออกเธอนี่ก็รู้สึกว่าเสียดายแฮงจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้าว่าเป็นหยังคือเสียดายหมากหุ่งมื้อนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อจ้าเพราะว่ามันอึดแล้วส่วนวันก่อนนี่ก็คือหลายแฮงเนาะจ้าจนล้นทีมอันนี้ก็คือเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเลยจ้าเพิ่นบอกว่าใส่ขี้หมิ่นนำเฮาก็สิข้างหม้อเนาะจ้าแล้วก็ใส่หมากหุ่งของเฮาลงไปต้มใส่ขี้หมิ่นที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้าพี่น้องแล้วก็แบบขูดนำใส่ให้เพิ่นสีเหลืองงามเนาะจ้าพี่น้องบาดนี้เฮาก็สิต้มไปประมาณสิบนาทีแหละจ้าบ่เฮิงปานใดแล้วเฮาก็สิตักขึ้นมาล้างเนาะจ้าจัก สองสาม น้ำเพราะว่าขี้หมิ่นขูดที่เฮาใส่นี่ก็ติดหลายเติบสีมะคุงของเฮาตอนนี้ก็สีงามงามเด้อจ้าพี่น้องเหลืองอ้อยๆไปตาแซ่บแฮงคืออีหยังก็จ้าพี่น้องเป็นสีเหลืองๆจังซี่เลยล้างแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาตากเนาะจ้าจักชั่วโมงนึงอันนี้ก็คือตากไปประมาณสี่สิบนาทีหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าฟ้าวยามมันค่ำก็เลยสิเป็นเปียกๆจักน้อยเทแป้งทอดกรอบใส่เนาะจ้าแล้วก็ขล้นขล้นบาดนี้ก็เอามาทอดได้เลยจ้าเวลาทอดนี่ก็บ่ได้ยากเนาะจ้าพี่น้องพอเพิ่นใกล้สิสุกเพิ่นก็สิฟูขึ้นมายามเฮาเทลงไปทอดนี่เพิ่นก็บ่ได้ติดกันเด้อจ้าเฮ็ดง่ายอยู่เมนูมื้อนี้ก็คือเสียดายแฮงเนาะจ้าที่ว่าเสียดายก็คือเฮ็ดน้อยโพดเด็กน้อยก็คือมักคักจ้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บ สามสี่คนกินไปข้าวเดียวก็คือเบิดเนาะจ้าพี่น้องถ้าแม่นอยากกินซื่อๆก็โรยเกลือจักหน่อยเนาะจ้าอันนี้เฮาเอามาจิ้มเพิ่นก็อยากคล้ายๆมันฝรั่งอยู่เด้อจ้าพี่น้องกินแซ่บถ้าเฮือนพี่น้องมักหุ่งได้หลายก็เอามาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าแซ่บอีหลีทางในก็สิเป็นนุ่มๆเนาะจ้าทางนอกก็เป็นกรอบๆแต่ว่าเฮาใส่ขี้หมิ่นสดๆจังซี่มันก็สิมีกลิ่นน้อยหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องอีหลีแล้วคิดว่าถ้าเฮาบ่ใส่นี่ทอดออกมาสีเพิ่นก็สิงามอยู่มื้อนี้ก็ถูกใจเพิ่นหลายจ้าเทื่อหน้าต้องเฮ็ดหลายๆกว่านี้แล้ว
มาจ้าพี่น้องเฟรนช์ฟรายมะละกอนะจ๊ะเฟรนช์ฟรายมะฮุง อืม แซ่บอีหลี อ่อนๆนุ่มๆครับจิ้มละ
แซ่บครับ
เห็ดเบิ่งได้อจ้าพี่น้องแซ่บอีหลีเฟรนช์ฟรายมะละกอเจ๊กโดอยากให้เห็ดเนาะจ้าแต่ว่าแซ่บอีหลี อืม ให้มันกินดิกดอกนี่โห้ยเกลือจักหน้อยนะจ๊ะ หรือว่าจำแบบนี้ก็ได้ เบิดแท้มาเลย อืม อืม อ่อนๆนุ่มๆ มะฮุ่งมันจะมีความหวานนิดๆอยู่เดียวนะจ๊ะแซ่บ อืม